大家好สวัสดีค่ะ วันนี้แอนเหล่าซือจะพาทุกๆคนไปชมพิพิธภัณฑ์ของหลู่ซวิ่น หลู่ซวิ่นเป็นบิดาแห่งการประพันธ์สมัยใหม่ของจีนนะคะ ผลงานของหลู่ซวิ่นมีอิทธิพลต่อสังคมจีนอย่างมาก วันนี้จะพาไปชมกัน ระหว่างทางที่จะเดินไปพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็เห็นอาคารบ้านเรือนสมัยโบราณของปักกิ่งที่บูรณะใหม่เมื่อกี้นี้ ถ่ายมาให้ดูกัน
这是北京老房子。
อาคารแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าต้าจ๋าย่วน ก็คือพอเดินเข้าไปในประตูหนึ่งเราก็จะมีหลายๆครอบครัวที่ไม่ได้มีความผูกพันทางด้านสายเลือดนะ อยู่ในนั้น มาเดินชมวิวใน hutong กันนะคะ คำว่า hutong หมายถึงซอยนะคะ จะเล็กหรือว่าจะใหญ่ จะกว้างแค่ไหนก็เรียกว่า hutong วันนี้อากาศดีนะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ กล้องสั่นเลย ข้างขวามือนี่เป็นรถส่งของนะคะ เรียกว่าควายตี้เชอร์
门口晒太阳的小狗。它整个这房子都是翻新的，新盖的，里边的梁都是。往前走，走那个那。
你看这个新石墩都掉了。
嗯，
ถึงแล้วค่ะ
是。
ด้านซ้ายมือคือ 北京鲁迅博物馆พิพิธภัณฑ์หลู่ซวิ่นในปักกิ่งนะคะ
到了
对，
鲁迅博物馆。
夜间游。
เดี๋ยวเราต้องสแกนบาร์โค้ดก่อนเข้าไปเนาะ แล้วก็ต้องสแกน WeChat ด้วย เพื่อรับบัตรเข้าชมฟรีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องแอนเหล่าซือด้วยนะคะ แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ เจเจีย